ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งต้นยางนาที่ซื้อจากตลาดอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานีมาครับ ตลาดทุกวันจันทร์นะพี่น้องตลาดประจำอำเภอครับ ต้นยางนาต้นนี้ต้นละ40 บาทครับพี่น้อง แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งเป็นต้นละ20 บาทครับต้นละ20 บาทซื้อมา6ต้น อันนั้นเอาไว้ปลูกเลยครับพี่น้อง พอดี6ต้นนั่นเขาราดเชื้อเห็ดมาให้เลยนะครับเลยคุณแม่ก็เลยว่าฟ้าวไปปลูกไปขุดปลูก อยู่ใกล้ๆคอกงัวคุณพ่อหมดแล้วครับ อันนี้เพิ่นอันนี้อีกคนละร้านกันนะครับพี่น้อง อันนี้ร้านแรกที่ผมไปซื้อบ่ได้ราดเชื้อเห็ดครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวเราสิหาหม่องปลูกอยู่ครับก็สิปลูกอยู่ใกล้ๆกอไผ่เลยครับพี่น้องเพิ่นก็แนะนำมาอยู่แล้วครับว่าปลูกห่างกันประมาณต้นละ2 เมตรนะครับเพิ่นก็แนะนำมาดีอยู่เนื่องโดยคุณแม่ชอบเก็บเห็ดชอบกินเห็ดนะครับ ก็เลยว่าเฮาทั้งคุยกันว่าเฮาไปหาซื้อต้นยางนามาปลูกไว้กินเห็ดกันนะพอดีไปครับไปตลาด ที่แรกว่าน้องสาวเพิ่นสิสั่งทางเน็ตให้นะครับ เอาไปมาผมว่าลองไปเบิ่งตลาดอำเภอศรีเชียงใหม่เบิ่งเอาแต่ตลาดใหญ่ๆเบิ่งโอ้เจออีหลีครับพี่น้องร้านขายผลไม้ร้านขายผลไม้ดอกไม้มีประมาณสี่ห้าร้านครับ มียางนาขายทุกร้านครับ โอ้ยนอกนั้นก็มีผลไม้หลายอย่างมีทั้งผลไม้ทั้งดอกไม้ครับพี่น้องทั้งกล้วยไม้หลายอย่างเลยล่ะ แต่ว่าด้วยเนื้อที่อยู่บ้านก็ปลูกสวนยางไปหลายแล้วครับปลูกหญ้าให้งัวหลายแล้วก็เลยว่าเอาแต่ต้นยางนามาก่อน ผลไม้ที่ว่าผมซื้อมางวดก่อนนะพี่น้องทั้งเงาะทั้งไอ้ลิ้นจี่ครับเสร็จงัวเบิดแล้วตะกี้บ่ได้ล้อมนะครับพี่น้องตะกี้แดดมันร้อนโพดเฮ็ดบ่ไหวครับโอ้ยงัวน้อยไปกินใบกินยอดตายเบิดครับสุดท้ายบ่มีใบสังเคราะห์แสงก็เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวสิหาโอกาสหานี่จังหวะซื้อมาใหม่อยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวปลูกต้นยางนาให้แล้วก่อนบัดคราวนี้คุณแม่ก็สิบ่ได้ไปเก็บเห็ดอยู่ไกลดอกครับสิเก็บเห็ดอยู่หลังบ้านเจ้าของอยู่สวนยางเจ้าของนี่แหละซื้อมาทั้งเบิดโอ้อันถุงละ20 บาทซื้อมา5ต้นนี่พี่น้องถุงละ40 บาทซื้อมา6ต้นทั้งเบิดซื้อมาทั้งหมด11ต้นนะครับลงทุนไปเท่าไหร่ล่ะ6 4 24อันนั้นก็100 340 บาทครับอ้าวน้องหมามาขาวเอ้ยแดงเอ้ยลูกนี่แหละสมุนไปหาเห็ดครับ สมุนไปหาปลูกต้นไม้เมื่อวานก็ไปนำโอ้ยนั่นลูกเอ้ยกำลังอัดวิดีโออยู่กับมาคู่กันแดงเอ้ยขาวเอ้ยไปลูกไปไปไปเศร้าเศร้าลูกเศร้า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 พออัดวิดีโออยู่บอกเศร้าเด้ลูกเศร้าเศร้านานขาว นี่ครับ ปลูกไว้สิกินเห็ดนำเพิ่นครับพี่น้อง อันนี้ก็สิไปหาเชื้อเห็ดมาลงให้เขาครับ ไปหาซื้อไสน้อเชื้อเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวสอบถามพวกเพิ่นที่เพิ่นปลูกไปก่อนครับ อยู่หมู่บ้านนี่พวกเพิ่นก็ปลูกแล้วครับ ผู้ลางคนก็ได้กินเห็ดแล้วพี่น้อง เพิ่นปลูกมาหลายปีแล้วครับ แต่ว่าผมหัวแต่ปลูก ได้ยินแว่วๆ ว่าบ้านใกล้ๆ กันนี่เพิ่นเฮ็ดเห็ดละโงกใต้ต้นยางนาเลยแหละครับนี่ ปลูกต้นยางนาเพิ่นไปซื้อเอาเชื้อเห็ดละโงกมาแล้วก็เพิ่นได้กินเห็ดแล้วครับ แต่ก็ว่ายังบ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่น พี่น้องครับ คุณแม่ก็ขี่จักรยานไฟฟ้าไปหาเลาะเก็บเห็ด มื้อเช้าก็ไปมา ได้มาสองดอกครับพี่น้อง เห็ดก็สิเริ่มบานแล้วมั้งครับ ก็สิประมาณกันยา สิงหากันยาบ่สิออกใหม่ เห็ดวายแล้ว เห็ด คนเก็บเห็ดหลายกว่าเห็ดครับปีนี้ แต่อยู่ทางอำเภออื่นเขาเจ้าฝนตกดีครับ เขาเจ้าได้เก็บกันจนล้าแล้วล่ะ ทางโซนบ้านพวกผมนี่ฝนหัวตะลงมาพฤษภาครับพี่น้อง ก็เลยได้เห็ดยังบ่ค่อยได้หลายปานใดครับ นี่แหละ มาเอาซื้อยางนามาปลูกนี่แหละพี่น้อง ซื้อแล้วก็หาเชื้อเห็ดต่างๆ มาครับ อยากมักเก็บเห็ด มักกินเห็ด อันนี้ก็ซื้อมาแหละพี่น้องเนาะ ครับ ผมก็ว่าผมสิเปิด ผมเก็บสิปลูกอีกหลายอยู่ครับ ก็สิทยอยซื้อมา เฮาก็ศึกษาพี่น้องมือใหม่นะครับ ในการปลูกต้นยางนา ศึกษาเบิ่งว่าเขาสิปลูกอยู่ช่วงใดได้ ผมว่าผมย่างเลาะสวนยางก็น่าปลูกหลายหม่องอยู่ครับ หลายหม่องอยู่ ก็ว่าก็ปลูกให้เขาบ่กระทบกับต้นยางเจ้าของนำ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งมือใหม่ปลูก ซื้อยางนามาปลูกครับ ถ้าเก็บเห็ด ถ้ากินเห็ดนำกัน ครับผมฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องครับเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจกันทั้งหลายครับพี่น้อง ฝากทั้งวิดีโอช็อตวิดีโอยาวนะครับเด้อ ฝากช่องฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ เอาล่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ ขอตัวไปปลูกต้นยางนาครับพี่น้อง สวัสดีครับ